เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคนะทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะเราก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเราพันธมิตรนินจาทุกคนกันด้วยนะครับก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมารีวิวตระกูลใหม่ให้กับทุกคนดูนั่นเองนะครับซึ่งตระกูลนี้เนี่ยมันก็จะแปลกๆนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าตระกูลนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า VanHelsing ครับทุกคนครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ ก็คือตระกูลอันนี้เลยครับทุกคน VanHelsing แต่อะไรรู้ไหมครับทุกคนที่มันแปลกคือ VanHelsing เป็นอ่าชื่อตระกูลที่เขาล่าแวมไพร์กันครับทุกคนครับ แต่ไอ้ bloodline อันนี้เนี่ยมันเป็นแวมไพร์ทุกคนงงไหม <laughs> คือตัวเองเนี่ยเป็นแวมไพร์นะ แต่ใช้ชื่อสกุลเนี่ยว่า VanHelsing นะครับทุกคนครับเออที่มันที่มันแปลว่านักล่าแวมไพร์อะทุกคนเออผมก็งงกับเรียวเกมเหมือนกันนะครับว่าเรียวเกมเนี่ยคิดอะไรอยู่นะครับ <laughs> ตัวเองเป็นแวมไพร์แต่ใช้ชื่อนักล่าแวมไพร์เออคือโคตรงงเลยอะ <laughs> เอองงจริงครับทุกคนครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามารู้จักสกิลกันก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับ อ่านี่นะครับ มาที่สกิลแรกเลย สกิลแรกเนี่ยนะครับมีชื่อว่า Echo Location นะครับ ใช้จักระ สองหมื่นห้าพัน cooldown ยี่สิบห้า วิ แล้วก็สกิลต่อมานะครับ สกิลที่สองชื่อ Hollow Bones นะฮะ ใช้จักระ สามหมื่น cooldown สามสิบ วินะครับ แล้วก็สกิลที่สามเนี่ย สกิลที่สามจะมีชื่อว่า Feet of Fury นะครับ ใช้จักระ สองหมื่นห้าพัน cooldown ยี่สิบ วินะครับทุกคนครับ อ่า แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีโหมดมาให้พวกเราเล่นกันด้วยนะครับทุกคน คือเป็นอะไรที่ดีมากๆ แอบ spoil ไว้นิดนึงว่าโหมดอันนี้เนี่ยคือโกงมากครับทุกคน Bloodline อันนี้ พี วี พี ดีมากครับ ส่วนใหญ่ Bloodline อันนี้เนี่ยจะเอียงไปทาง พี วี พี ซะมากกว่านะทุกคน มันเป็นอะไรที่โหดมาก ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะโดน nerf ก็ได้นะครับ เพราะว่า Bloodline นี้เนี่ยมันโกงเกินไปนะครับทุกคน คือมี Bloodline อันนี้อันเดียวเนี่ยก็สามารถ one shot ได้แล้วนะ เอาจริงๆนะครับทุกคนครับ โอเคนะทุกคนฮะ เดี๋ยวผมจะใช้สกิลให้ทุกคนดูก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังนะครับ มาเริ่มที่สกิลแรกเลยครับ สกิลแรกจะเป็นแบบนี้ครับ นี่เห็นไหม ทุกคนเห็นอะไรไหม มันจะมีปุ่มไอ้นี้อยู่ข้างบนหัวนะครับ นี่พอเรากดปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้ อ่า เห็นไหมมีเสียงหัวใจด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลแรก แล้วก็สกิลที่สองนะครับทุกคนครับ สกิลที่สองมันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ กดปุ๊บ อ่า นี่ครับ เราสามารถเลือกจุดลงได้นะทุกคน เป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็คลิกครับ คลิกเข้าไป นี่ประมาณนี้นะฮะ คือแบบว่ามันโหดมากทุกคน Bloodline นี้เนี่ย คือทุกอันเนี่ยแบบทุกสกิลอ่ะแทบจะเป็นการต่อ combo หมดเลยนะครับ คือแบบ โอ้โห มัน มัน มันเอาไปต่อ combo ได้หมดเลยครับ ทุกสกิลเลยอ่ะ แล้วก็สกิลสุดท้ายครับทุกคน สกิลสุดท้ายนี่มันจะเป็นแบบนี้ ให้เรากดใส่ศัตรูนะครับ คนไหนก็ได้นะ ป๊าบ นี่เห็นทุกคนเห็นไหมอ่า ดูดเลือดนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคมา เรามาเริ่มอธิบายสกิลกันเลยดีกว่า สกิลแรกเนี่ยนะครับ คือคนที่อยู่ในรัศมีสกิลเราเนี่ย มันจะมีปุ่มวาร์ปอยู่บนหัว เราเนี่ยสามารถวาร์ปเข้าไปได้นะครับ ทุกคนครับ อ่า เราสามารถวาร์ปเข้าไปหาศัตรูได้แบบโคตรง่าย มันไม่เหมือนกับมินาโตะนะครับ มินาโตะเนี่ยที่เราต้องปาคุไนให้โดนใช่ไหม พอคุไนโดนเนี่ยเราก็ต้องไปกดที่อ่าตัวสัญลักษณ์สกิลนะครับ แต่อันนี้เนี่ยปุ่มวาร์ปมันใหญ่มาก มันทำให้เรากดง่ายมากนะครับ ทุกคนดูนะครับ กดปุ๊บ เห็นไหมมันมีปุ่มวาร์ปอยู่บนหัวแล้วดู damage ครับทุกคน สองหมื่น กว่าเลยนะ ปั๊บ แล้วเราเนี่ยสามารถต่อ combo ได้ด้วยครับ โดยการ air combo อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็คือว่ามัน combo ง่ายมากสำหรับสกิลแรก พี วี พี โหดมากครับสำหรับสกิลนี้นะ แล้วก็สกิลที่สองเนี่ยนะครับ สกิลที่สองเนี่ยก็จะคล้ายๆ ulti เออร์โรใน อาร์ โอ วี นะครับทุกคนครับ นี่เราสามารถกด เอ่อ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เพื่อเลือกตำแหน่งได้ครับ พอเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วก็กดคลิกลงไปเลยครับ นี่เห็นไหมทุกคน ทำ damage รัวๆนะครับ แล้วก็คนที่โดนสกิลนี้เข้าไปเนี่ยจะติดสถานะล้ม ล้มแล้วทำไมครับ เราเนี่ยก็สามารถ air combo ต่อสกิลได้อีกนะครับทุกคน สกิลแรกเนี่ยก็ต่อ combo ได้ สกิลที่สองก็ต่อ combo ได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อ combo สกิลที่สองให้ทุกคนดูกันแล้วกันนะครับ อ่า คือแบบว่าสกิลที่สองเนี่ย <laughs> คือ คือมันก็โกงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ถามว่าตอน พี วี พี อ่ะมันอาจจะช้าหน่อย อาจจะใช้จริงไม่ได้นะครับ แต่ไว้ต่อ combo เนี่ยผมคิดว่าได้เนาะ นี่ครับ ลงไปปั๊บใช่ไหม แล้วเราก็ต่อยครับ เนี่ยเห็นไหมพอเขาล้มเนี่ยเราก็ต่อยเลยครับ อ่า คือถ้าเราจับจังหวะดีๆ เราสามารถ air combo ต่อได้นะฮะ ต่อมาครับ สกิลที่สาม สกิลที่สามเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาจะทำการดูดเลือดศัตรูนะครับ ทุกคนครับ อ่า ดูนะครับ กดปุ๊บ แล้วเราก็คลิกคนใดคนหนึ่งก็ได้ครับ เลือกไปเลย ปุ๊บ เห็นไหม เขาจะทำการจับดูดเลือดแบบนี้ อย่างนี้ แล้วก็โยนทิ้งนะครับ คือสกิลที่สามเนี่ยก็เป็นการเพิ่มเลือดให้เรานะฮะ แล้วก็สามารถเอาไปต่อ combo ได้ด้วย เพราะว่าอะไร คนที่โดนเราจับล็อกเนี่ยไม่สามารถหนีออกไปได้นะครับ จนกว่าเราจะดูดเลือดของศัตรูเสร็จนะทุกคน เออ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับสามสกิลนี้เนี่ยนะครับ มาฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองแบบ combo ทีเดียวกันเลยดีกว่า วี บี เอ็น นะครับ กด V ครับ นี่วาร์ปเข้าไปครับ ต่อยต่อย air combo ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็สกิลที่สองครับ สกิลที่สองเพื่อเลือกตำแหน่งใช่ไหม อ่า อาจจะช้านิดนึง ลงไปเลยครับ ปุ๊บ แล้วเราก็ air combo เลยครับทุกคน อ่า air combo แบบนี้ แล้วก็สกิลที่สามครับ คลิกไปที่ศัตรูเลย ปั๊บ จับดูดเลือดด้วย แล้วก็โยนทิ้งครับ <laughs> โอ้โห เป็นไงทุกคน คือแต่ละสกิลเนี่ยสามารถ combo ได้หมดเลยนะครับ พี วี พี ดีมากๆนะทุกคน เผลอๆเนี่ยแทบจะ one shot โดยที่เราไม่ต้องใช้อะไรเลยนะ ใช้แค่ Bloodline อย่างเดียวก็ one shot ได้นะครับ อ่า คือแบบว่าโคตรโหดเลยนะครับสำหรับ Bloodline อันนี้เนี่ยโอเคนะทุกคนฮะ ต่อมาเรามาดูโหมดกันบ้างดีกว่านะครับ นี่เปิดโหมดเลยทุกคน อ่า เปิดโหมดมาแล้วนะครับ นี่หน้าตาของโหมดเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ ดูโมเดลไปก่อนนะครับ อ่า โคตรเท่นะครับทุกคน เท่มาก เท่แบบเท่จริงๆครับ มาฮะ เรามาดู stat กัน stat เนี่ยนะครับ จะบวกจักระ สองพันห้าร้อย นิน สองพันหกร้อย หมัด สามพัน นะครับ แล้วก็เลือดเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ทุกคนครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคมา เรามาดูตอนวิ่งกันดีกว่า ตอนวิ่งก็ถือว่าวิ่งเร็วเอาเรื่องครับ วิ่งเร็วเอาเรื่อง แล้วก็มีหลบ auto ด้วยนะครับ ทุกคนครับ อ่า มีหลบ auto แล้วก็ท่ากันครับ ท่ากันเนี่ยมันเหมือนจะอารมณ์ประมาณแบบข้าจะบีบคอเองอะไรประมาณนี้ <laughs> เนี่ยครับทุกคนครับดูท่ากันนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า นี่ครับท่ากันนี่จะบีบคอครับ <laughs> อารมณ์ประมาณแบบบีบคอทุกคน เออ ประมาณนี้นะครับสำหรับท่ากัน แล้วก็ อ่า ท่าหลบครับ ท่าหลบเนี่ย เออ ข้อเสียก็คือ ถ้าหลบไม่เป็นการ warp นะทุกคน ตอนไม่มีโหมดหลบยังไงนะครับ ตอนมีโหมดก็หลบอย่างนั้นเลย ปกติเลยครับ ปกติแบบปกติมาก แล้วก็บินได้ไหมครับ บินได้นะครับ แต่เราจะเสียค่า stamina นะทุกคน การบินเนี่ยก็กดกระโดดสองทีครับ ทีที่สองกดค้าง อ่า คือถ้าหลอดสีส้มเราหมดเนี่ย เราก็จะตกทันทีนะครับ บินลงกดอะไรครับ บินลงกด X ครับผม อ่า แล้วก็ลงมาแบบนี้ โอเคครับทุกคนมา เรามาดู skill E กันดีกว่า skill E เนี่ยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ skill สองเลย นี่ครับทุกคน นี่เลือกตำแหน่งนะครับ แล้วก็กดคลิกย้ำๆลงไปรัวๆเลยครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่า <laughs> คือคนที่โดน อ่า ไอ้ค้างคาวอันนี้เข้าไปนะทุกคน อ่า คือเขาจะติดลมนะครับ แล้วก็ติด burn damage ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รัวๆนะครับ ทุกคนครับ คือ skill นี้เนี่ยก็เป็น skill ที่น่าจะฟาร์มดีอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า ฟาร์มดีนะ ฟาร์มดี skill นี้ฟาร์มดีแน่นอนนะครับ แต่ถามว่าเอาไป พี วี พี ได้ไหม ก็แล้วแต่จังหวะครับทุกคนครับ มาฮะทุกคนมาดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่มันจะเป็นเหมือนแบบเนี่ยทุกคนผมแนะนำให้กดรัวๆไปเลยนะ อ่า ยิ่งกดรัวยิ่งได้เยอะนะครับ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหม ติด burn damage พันห้ารัวๆนะครับ เออทุกคนผมลืมกด เอ็ม วัน ให้ดู การตีธรรมดาของโหมดนี้นะครับ โหมดนี้เนี่ยตีธรรมดาแบบนี้เลยทุกคน นี่ครับ อ่า เห็นไหมเห็นไหม คือการตีธรรมดาเขาตีรัวมาก แล้วก็การตีธรรมดาของเขาเนี่ยก็เป็นการตีระยะกลางๆนะครับ ทุกคนดูนะ จะเรียกว่าระยะไกลเลยก็ได้นะทุกคน ดูนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหม เขาตีเร็วมากเลย ทุกคนสังเกตจากฮิตที่มันขึ้นนะครับ ดูนะครับ ปึ๊บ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  เห็นไหม หนึ่งพันแปดร้อยรัวๆนะครับ ปั๊บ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  เห็นไหม คือตีเร็วมาก ตีเร็วมากจริงๆครับ ผมลองเอา skill นี้ไปฟาร์มดูแล้วนะ ในการตีธรรมดาเนี่ย เราแทบไม่ต้องใส่ skill เลยครับ แค่ตีธรรมดามอนก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงเราได้แล้วนะ เพราะว่ามันตีเร็วมาก แล้วมันก็ยังเอาไว้สามารถขัด skill ศัตรูได้อีกด้วยนะครับ ทุกคน เห็นไหม คือเร็วมากจริงๆครับ <laughs> ทุกคนดูนะ ระยะนี้ไม่ถึงแล้ว ต้องระยะกลางๆครับ ประมาณนี้ อ่าต้องประมาณนี้นะครับ คือแรงมาก คือมันตอดไม่แรงอะแต่ว่ามันตอดเยอะไงทุกคน แล้วก็ <laughs> มันตีเร็วด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสกิล Q ครับทุกคน สกิล Q เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นี่ air combo ครับ ปับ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 อ่าฮะก็คือว่าสกิล Q ก็เอาไว้ต่อ combo อีกเหมือนเดิมครับทุกคน มันจะทำการ warp ไปหาศัตรูแล้วก็เตะขึ้นฟ้าโดยอัตโนมัติเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็แค่กดคลิกรัวๆศัตรูเนี่ยก็จะไม่สามารถออกจากสกิลเราได้นะทุกคน เพราะว่าเขาโดน air combo อยู่นะครับ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมใช้ดูอีกครั้งหนึ่ง กดไปเลยครับปึ๊บแล้วก็กดคลิกรัวๆครับ เห็นไหมคือ Bloodline นี้เนี่ย พี วี พี โหดก็ไม่แปลกครับ เพราะว่า แต่ละสกิลเนี่ยมันเป็นการจับล็อกทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สอง หรือ สาม นะ แล้วก็สกิล E เนี่ยก็ติดสถานะล้ม burn damage อีกด้วย สกิล Q ก็เป็นการ air combo โดยอัตโนมัติอีกด้วยนะครับ คือมันโหดมากอะทุกคน Bloodline อันนี้เนี่ย <laughs> มัน combo โหดจริงๆนะครับ และแล้วเนี่ยเราก็เดินทางมาถึงสกิล signature แล้วนะฮะทุกคนครับ คือสกิลนี้เนี่ยจะเป็นสกิลคลิกขวา C สกิลคลิกขวา C นี่ยังไงครับ คือสกิลคลิกขวา C เนี่ยเราสามารถดูดจักระของศัตรูนะครับ มันก็ไม่เชิงว่าดูดจักระสิ แต่ว่ายังไงดีอะคือศัตรูนะครับจะไม่โดนลดอะไรทั้งสิ้น แต่เราเนี่ยจะบวกจักระบวกค่า stamina นะครับทุกคน คือมันบวกเยอะมาก เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะ แล้วก็ยังเป็น เอ โอ อี อีกด้วยนะครับ ใครที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยจะโดนดูดหมดเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลดค่าหลอดสีส้มให้ทุกคนดูนะครับว่ามันดูดแรงขนาดไหนนะครับ จากหมดหลอดเนี่ยมันสามารถดูดให้เต็มหลอดได้เลยนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวคอยดูนะ มันจะมีเลขสีฟ้ากับเลขสีสีส้มขึ้นนะครับ อันนั้นเนี่ยก็คือการเพิ่มจักระกับเพิ่มค่า stamina ให้กับเรานะ แต่ไม่ดูดของศัตรูมานะครับ แค่เพิ่มให้เราเฉยๆ แล้วก็สกิล N เนี่ยที่เป็นสกิลสุดท้ายนะครับ มันยังสามารถดูดเลือดได้ด้วยนะทุกคน ก็คือมันมันดูดได้ทุกอย่างเลยยกเว้นค่า เอ็ม ดี นะครับ นี่เดี๋ยวทุกคนดูนะครับ สกิลคลิกขวา C ปุ๊บ ทุกคนดูดูดูเห็นเลขไหมเห็นเลขไหม ทุกคนดูเลข ดูดิ ใครที่อยู่บริเวณนั้นอ่ะมันไล่ดูดหมดเลยนะครับ เห็นไหม stamina ของผมเต็มหลอดแล้วนะครับ ค่าหลอดสีส้มเนี่ย จากเมื่อกี้นะ หมดหลอดเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเต็มหลอดแล้ว <laughs> คือโกงมากทุกคนโกงมากจริงๆ เนี่ยดูนะ สกิล N ดูดเลือดครับ ดูนะ ดูดเลือดปั๊บ อ่า อันนี้ดูดเลือด แล้วก็เดี๋ยวผมจะดูดจักระกับ stamina ต่อนะครับ ดูนะทุกคน ดูดูดูเลขมันขึ้น ดูเลขมันขึ้น โอ้ เลขขึ้นรัวมาก คือแบบดูดทั้งจักระ ดูดทั้งเลือด ดูดทั้งอ่า stamina นะครับ ทุกคนครับ <laughs> และใครที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับ โดนหมด แต่ส่วนใหญ่น่าจะโดนแค่สามคนนะครับ แต่ก็เป็นอะไรที่มันโกงอ่ะ ทุกคนคือโกงอ่ะ ตั้งแต่สกิลแรกยันสกิลสุดท้ายเลยนะครับ เอาง่ายๆคือโกงทุกสกิลอ่ะทุกคน เออ combo โหดมากครับทุกคนดูนะ เนี่ยมันมันน่าเกลียดเกินนะครับ ลงมาลงหัวปั๊บ air combo ครับปั๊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 บแล้วก็สามารถกด skill Q เข้าไป air combo ได้อีกครับปั๊บปั๊บตายแล้ว เนี่ยแล้วก็กด skill แรกเข้าไป air combo ต่อครับ ทุกคนดู มันโกงขนาดไหน แล้วดู skill N ครับ จับล็อกดูดเลือดครับ โยนทิ้ง แล้วก็โยนทิ้งแล้วทำไงครับ คลิกขวา C ไล่ตามต่อครับปึ๊บ ดูดทั้ง stamina ดูดทั้งจักระครับ แล้วก็ตีต่อครับ ปรับปรับปรับ นี่ดู โกงเกินครับทุกคนครับโอ้โห โอเคครับทุกคนฮะก็คือว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าโกงจริงๆครับสำหรับ Bloodline อันนี้เนี่ย โอเคครับทุกคนก็คือว่าถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ทุกคนดูครับมันโกงขนาดไหนก็ดูเอาเองละกันนี่ดูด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 แล้วก็ air combo นี่ปั๊บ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  skill แรก warp เข้าไป warp เข้าไป air combo ต่อ นี่ เอ็ม วัน ปั๊บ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  skill E นี่ skill E ติดล้ม ติดล้ม ติดเผา ติด burn damage ติด